スキャンする。
ไอ้เฮียสแกนเฮียแหละ
โอ้ย
โอ้
ไอ้ขวาเลยโบ
スパイクキャリアが倒された。
A でキャリアダウン。最後の一人だ。パーフェクト。
ที่สแกนเฮียอะไรวะเมื่อกี้อย่างเฮีย
バリアよ。
โอ้ย behind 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 เนี้ย behind เนี้ยบล็อกอะ
B でキャリアダウン。最後の一人だ。
終わりだ。
มีอีกตัว
残り1名。
ショックダーツだ。
クラッチ。
โอ้ย
ばあさんには謙虚に生きろと言われたが、
โอ้ยโคตรก๊อต
โอโซว่าโอ
今日は例外にしていいだろう。
ว่าอยู่ก๊อตจ้า
そう。ハンターを名乗るだけはあるわね。
ไม่กดหรือว่าลีดวะ ย่ามึงแล้วพวกกูสองคนภาระจะจัดเลย ไม่เป็นไรเว้ยภาระเพื่อนร่วมทีมคืองานของเรา คนไทยไหมคนไทยให้พยักหน้า ว่าใช่เพราะมึงใส่หน้ามันก็คนไทยเว้ย
スキャンする。発見。
อ้าวอ้าว
排除した。
เอารีไว้มีรีไว้
ไปเสร็จคิวอีกสามตัว
武器があるわ。
เพราะว่าขอแบบเมื่อกี้อีกสัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัวรีไว้มีนะ
เนี่ย
สองตัวรีไว้มีนะ คิดเลย ว่าขอแบบว่า3 เม็ดที่หัว หัวละเม็ดอะ
แล้วกูดื้อด้วย
พยักหน้าเร็ว พยักหน้า อย่าตาย You have scan นะ ปักหัวมันก็ได้ ไม่ต้องยิงแต่เอาสแกนปักที่หัว <laughs> เออปักหัวเพื่อนเลย เลิศอย่างนั้นแหละเลิศ
索敵する。
あと30秒。
壁をスパイクを設置して。
รีไวมีได้ไหม
スパイク設置。
เฮ้ย You can heal you can heal จ้าโซว่าเรายังกอดอยู่โซว่าเรายังกอดอยู่
ここだ。
นี่มีตัวนี้อีกตัวนะ ว้าว
敵残り1名。
ว้าว
終わりだ。アルティメットいけるぞ。
คือภาระ
爆弾から逃げたところを狙い撃ち。楽
ค่าแบบค่ายืน AFK แล้วเองเล่นเลยได้ปะค่ายอมแพ้ว่ะ
ไออย่างว่าคงไม่คงเฉย
เองก็ตึงไปเองไม่ให้ข้าได้เล่นเลยอ่ะข้าก็น้อยใจเป็นนะเว้ย
金はあるぞ。
装備くれない？
You have money หรอขอสัก100ก็บอกได้ปะ
<laughs> รั่วจัด
นี่ you ก็ no money ดิ <laughs> แต่ข้ายิงให้เองแล้วนะเว้ยข้าจะไม่ทำให้เองผิดหวัง
スキャンする。
じゃあアルティメットいけるよ。
Heal me please heal me
まだ使えない。
Please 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 heal me please.
敵残り1名。パーフェクト。
ข้าเอาให้เองแล้วนะเว้ยปืนที่เองให้ข้ามามันไม่สูญเปล่าแล้วเว้ย
すごいわ。
いつもこうならいいのに。
ข้าให้เครดิตเอง100เลยนะเว้ยปกติข้าไม่ให้ใครได้คายเลยนะเว้ย ไปฟ้าไว้เว้ย เต้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ダメです。
อ้าวเองไม่โน่เองโน่แต่ข้าทำไมอ่ะ
スキャンする。
ข้ามาด้วยความเป็นมิตรเลยนะเว้ย
いたぞ。
すごいわ。爆弾起動。グレネード。ど真ん中。
ฮิวมีได้ไหมฮิวมีได้ไหมฮิวมีได้ไหม
まだ使えない。
เอพี
リロード。ここよ。ここよ。
โอ้ยมันโอ้ยมันทูออฟว่ะแต่ว่าตัวนั้นไม่
敵残り1名。
ตัวนี้โอเคครับเศษใส่เว้ยเองทำได้เองทำได้
มัน save ว่ะ
save อ่ะแต่มี op จับตรงเนี้ยต้องจบค่ามีปืนนะมันเดาค่าขนาดนั้นเลยสิ
英雄になりたかったんでしょ。
ก็มีหัวใจนะเว้ยเศษ ทำกับข้าวยังไงวะ
戦い続け、勝ち続けるのです。爆弾行くよ。リロード。
索敵する。
ここよ。
โอ้ยมีไว้มีได้ไหม
注意しろ。
中央でキャリアダウン。
รีไว้มี
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาเลยเหรอ
爆発注意。
กูก็แค่อยากให้มึงชุบกูบ้างอ่ะเนี่ย
ショックダーツだ。
敵残り1名。
เฮ้ย take off for me take off for me โต off for me นะ ถือว่าขอว่ะ off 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 ถึงแม้กูจะยิงไม่คมอ่ะ
俺の情報をもとに動け。敵に移動の隙を与えるな。
โอ้โห ยากแค่เศษไม่ชุบข้าข้าก็จะร้องไห้แล้วอีกจะโยนมาออฟข้าทิ้งกันเลยเหรอวะ จิตใจว่าเองทำได้อะไรวะ ข้าก็คนอ่ะข้าก็มีความรู้สึก
アクセル全開。
สวัสดีครับเอาแวนด้าไหมครับทอมก็มีนะออฟก็มีนะ
น่ารักว่ะ
อยากได้แรงสักหน่อยตัว
น่ารักจัง
ข้าก็หวังดีอ่ะ
突撃を。
ไอ้เหี้ย
จริงจริงวีกูดจริงจริงจริงเราเก่งเว้ย อะไรคือ อะไรคือ FR อ๋อ มันบอกว่า no อ่ะ
空をも支えて
เราไม่เป็นเพื่อนกับนายก็ได้นะเว้ยก็นายไม่ต้องการขนาดเนี้ย
リロード。
ข้าเอาให้แล้วหัวหนึ่งว่ะ มีออฟตัวหนึ่ง
スキャンする。
มีไวเปอร์อีกตัวด้วย มีสองตัว
ドローン展開。
ย้ายได้นะ OP นะ back site แกเดินเข้าไปเลยไม่ต้องสนใจแล้ว เข้าไป
ハンターだ。
敵残り1名。
พี่ผมครับพี่ผมคมมากครับพี่ผมคมมากครับพี่ผม
スパイクを設置。壁を展開。
索敵する。
A に敵確認。
獲物は狩り尽くした。仕留めたぞ。スパイクを設置。
敵残り1 名。
まだ使えない。ドローン展開。
リロード中。
最後の一人だ。
โอ้ยข้าก็ได้แค่นี้แล้วว่ะแต่เทคออฟให้ข้าด้วย
ショックダーツだ。スキャンする。いたぞ。
ตูม นั่นแหละ
スパイクを設置。敵残り1名。
スキャンする。
ค่าคมแมสเซจค่าคมปะ เองให้กำลังใจข้าหน่อยดีเซจถ้าข้าอยากเป็นเพื่อนเองอ่ะ
よし、さっさとやろう。この後用事あるんだ。
เองค่าคมไหมค่าคมไหม อ้าว ข้าเราไม่ขนาดนี้มันจะไม่คมอีกเหรอ
ปั่นดีวะที่เนี่ย
ว่าไงไมเฟนไมเฟน
深呼吸だ。
โอ้ยมันไม่เตี้ยวพอมีว่ะ แต่ว่ามันชื่ออะไรวะ ตัวที่เรามีอ่ะมันเป็นสโมกอ่ะมัน
スキャンする。
ไวเปอร์55นะไวเปอร์55
中央でキャリアダウン。
วัดเว้ยวัดเว้ยเราอย่าไปกลัวเว้ยวัดวารามเว้ยไหวเว้ยเอ็งไหวเว้ย เออ
敵残り1名。
ショックダーツだ。
最後の一人だ。あと30秒。
ว้าวยูโซคมนะ มีสเปกเตอร์อะข้างหลัง
火力じゃ負けないって。任せときな。
แต่ว่าไปเกงเองคมเพราะว่า skin ค่านะเว้ย skin Sheriff ค่านะเว้ยที่เองคมอ่ะมันเพราะ skin เว้ย
索敵する。
すまない。索敵する。発見。
โอ้ยไม่ได้มิดนะคำครับ
เออไวเปอร์50ครับโบ เฮ้ยคมเว้ย
消えろ。
ไอทีมอีฟตกกูด เออคมเว้ย
完璧だ。
スパイクを設置。逃げても無駄。最後の一人だ。
ป่านี้เว้ย
โอ้โหเหี้ย
โอ้ ยูกูดแล้วอะโบนายใช่นะโบ
sorry
敵残り1名。
索敵する。
ไม่ได้แอคนะแต่แบบ
พี่ผมครับพี่ผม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 ครับ
เอาอีกน้องเอาอีก
ผม
มาเออ
ผมโหดมากครับพี่ผมพี่ผมเองพี่ผม
เออถูกน้องเออนั่นแหละนั่นแหละ
พี่ผมโหดมากค่ะพี่ผมเอ้ยไอ้กับพี่ข้าเหรอ
ว่า ตัว ไม่ให้ด้วยเราไม่ให้ด้วยแค่นั้นแหละฉัน
<laughs> น่ารักดีอ่ะไอ้ที่มันปั่นเลย
私たちは家族。
ようこそ私の世界へ。狩りの時間よ。
爆発注意。
スパイクを設置。
終わりです。
索敵する。いたぞ。くたばれ。
最後の一人だ。
อุ้ยเหี้ยเป็ดโดนก่อน
ดูได้ปะ
邪魔をしないで。
スキャンする。
เฮ้ยได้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 ปะสวย เออ โอ้สุดหมดอ่ะ
敵残り
排除した。
เอ็งให้กระสุนหมดกับข้าเหรอ
1名。リロード。
リロード。
ข้าก็นึกว่ามีปืนข้าชักไปยิงมันเลยนะเว้ย มันแพนนะมันแพน
スパイクを設置。
ย่ามันคิดว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
リロード。
さあ行け。
อย่าไปยอม เข้าไป แตงโมแตงโมแตงโม
索敵する。
ว้าวพี่ผมพี่ผมเองพี่ผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเฮ้ย
แต่ว่า skin ข้านะเว้ยที่เองได้อะแค่นั้นแหละเศษ
ありがとう。
skin ข้ามันดีเว้ย
私たちの世界。
เฮ้ย
ショックダーツだ。ああ。
180ค่ะ เอาไป
スパイクを設置。
仕留めたわ。
最後の一人だ。
ตัวทำอะไร
เฮ้ยเอทีครับเก่งแล้วเก่งแล้ว ข้าขอไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งวอเดี๋ยวข้าดูก่อน เฮ้ย Chamber low Chamber low ถ้าฮิวก็ไม่มีเกาะ111ขวาอยู่ขวาอยู่ขวามือ
敵を倒した。
อัพวับไปแล้ว
โอ้ยเฮีย
眠れ。
หนึ่งเอลบอลหนึ่งเมตร
ครบ
敵残り1 名。
หนึ่งเอลบอลหนึ่งเมตร
มากเก่งมากเป็ดบ๊ายบายคร
これで全部だね。
ディフェンダーの勝利。
ับ
やっ
ขอบคุณที่เล่นด้วยกันครับอ้วน
たー、みんなお疲れ。
87